ข้าวเหนียวมะม่วง จั่งใดดี มะม่วงนี้เป็นมะม่วงแบบว่าซื้อมาบ่มเองนะ มะม่วงนี่มันสิมาทางสเปนเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาบ่ม หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง ซื้อมาจากที่มันเขียวๆ แล้วหวานเจี๊ยบ ส่วนข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวนี่คันผู้ใดเคยติดตามมาดามนุชเนาะ สิเป็นข้าวเหนียว ข้าวละ เขาเอิ้นหยัง ข้าวต้มมัดแบบไม่ใช้ใบตอง คันผู้ใดเคยติดตามเนาะ แล้วในโต๊ะข้าวต้มนี่ก็มีถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วฝัก ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วเหลือง มีกล้วย ครบทุกอย่าง บ่ใส่น้ำตาล ใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะคะเนาะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นเมนูของหวานเพื่อสุขภาพนะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บบ่นี่ มีทั้งถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วลิสงสดเอามาแช่น้ำ แล้วก็ถั่วอีหยังอีก ถั่วที่เขาเอามาทำไอ้เต้าส่วนแหม จำบ่ได้พี่น้องเนาะ หลงหน้าลืมสาวก็จะว่ากันเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเนี่ย แซ่บ เป็นของหวานเพื่อสุขภาพ มันบ่หวาน แต่ว่าใส่บักม่วงแทนเนาะค่ะเนาะ ใส่บักม่วงแทน บักม่วงก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะเนาะ กล้วยก็อยู่ข้างในเนาะค่ะเนาะ กล้วยก็อยู่ในข้าวต้ม เป็นเมนูเพื่อของหวาน เอ้ย เป็นเมนูเพื่อสุขภาพของหวานแซ่บพี่น้อง <laughs> พอดีเลยอะ เฮ็ดกะทิราดก็ได้พี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่กิน มันคุมน้ำหนักเนาะ พี่น้องแซ่บ มาเด้อพี่น้อง ข้าวต้มเหลืออีกอันเดียวค่ะ ในช่องแข็ง เฮ็ดทั้งหมด 10 อันน่ะ เหลืออันเดียว บางเทื่อบ่มีเวลาก็เอาไปโรงเรียนนำพี่น้องเนาะ เฮ็ดกะทิเนาะ ราด <laughs> สุดยอดพี่น้อง มาเด้อจ้า